สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านครับ วันนี้มาแบ่งปันเทคนิคการโทรทำนัด หรือว่าทำโคคอนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าเป็น หนึ่งในความท้าทายของนักขายทุกคนนะ บอกเลยนะครับ สุดยอดนักขาย สำหรับผมนะ คือคนที่หา lead เองได้จากศูนย์ หมายความว่าไม่มีเครื่องมืออะไรช่วยเหลือเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับ ในฐานะนักขายเนี่ยจะทำอะไรได้ครับ นอกจากการโทรแบบสุ่มเลยครับ โดยเฉพาะ B ทู B อะนะ หรือแม้แต่ B ทู C อะ เช่นการทัก Facebook การโทรแบบ call center อะ ไม่รู้จักกันมาก่อน ไอเนี่ยโหดที่สุดละ มันโหดตรงที่ว่าไม่รู้จักกันไงครับ ยิ่งแก๊ง call center อาละวาดเนี่ยบอกเลยว่าเบอร์แปลกๆเนี่ยลูกค้าหลายคนอาจจะไม่รับด้วยซ้ำเนาะ ทีนี้เอาเป็นในเชิง B ทู B ก่อนดีกว่าเนาะ B ทู C นี้บอกเลยว่า ปริมาณล้วนๆนะครับ และที่สำคัญคือต้องโคตรจะน่าเชื่อถือเลยอะอารมณ์แบบ คุณเป็นเซลล์ของบัตรเครดิต หรือว่าธนาคารอย่างเงี้ยอะโอ้โห ยังต้องแบบแนะนำตัวแบบบอกรหัสยืนยันดิฉันชื่อเลขที่อะไรนู่นนี่นั่นขอบันทึกเสียงเห็นไหมมันต้องมีขั้นตอนเยอะมาก แต่นั้นมัน B ทู C นะครับ B ทู B เนี่ยยังดีครับที่เราสามารถ กด ศูนย์สอง ได้ถูกไหม คือโทรเข้าออฟฟิศเปิดสมุดหน้าเหลืองเลย ทีนี้เราก็ต้องดูเฮ้ยบริษัทอะไรวะ ประเด็นก็คือถ้าเป็นบริษัท เอส เอ็ม อี เนี่ยโทรเข้าไปอ่ะโอเปอเรเตอร์รับจริง อาจจะได้คุยเจ้าของเลยอ่ามันก็ข้อดีนะ เช่นบริษัทผมมีพนักงานประมาณ ยี่สิบ คนอย่างเงี้ย โทรเข้ามาปุ๊บโอเปอเรเตอร์รับ แล้วถ้าเกิดว่าผมอยู่โต๊ะ โอเปอเรเตอร์อาจจะขออนุญาตแบบถามผมก่อน แล้วก็โอนมาให้อย่างเงี้ยถ้าผมสะดวกนะก็ได้คุยกับเจ้าของไป แต่ความโหดของพวก B ทู B อ่ะคือธุรกิจที่มันเป็นขนาดใหญ่ครับ ขนาดกลางขนาดใหญ่พนักงานสัก ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ย ผมถือว่าเริ่มเข้าถึงยากแล้ว หรือว่าเป็นร้อยเป็นพันไม่ต้องพูดถึงนะ แบงค์เนี่ย โทรเข้าสำนักงานใหญ่เบอร์อะไรนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 ศูนย์ สอง แปด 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 โทรเข้าไปปุ๊บเป็น automatic operator อะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือมันยากจริงๆนะครับ เพราะงั้นการทำโคคอเนี่ยบอกเลยว่าโหดสัตว์รัสเซียจริงๆนะ ก่อนจะเข้าสู่สคริปต์นะครับ หรือว่าเทคนิคให้โคคอแล้วได้นัดนะ ผมอยากให้คุณหาที่มาของของ lead หรือเบอร์ให้ได้ก่อนนะครับ อันแรกถ้าเป็นบริษัท เอส เอ็ม อี บอกเลยว่ามันก็ Google เลยนะครับ เบอร์โทรตรงออฟฟิศเราก็จะเห็นแล้ว บริษัทตั้งที่นี่โทรเข้าไปเลย สุ่มโทรไปนะครับ เวลาไหนก็ได้นะ โอกาสที่ถึงคนตรงหรือว่าเจ้าของอ่ะมีอยู่แล้วนะ ถ้า เอส เอ็ม อี นะ ดังนั้นโทรไปได้เลยนะครับ ขออย่างเดียวคือเขาอยู่โต๊ะนะ อาจจะได้คุยได้นะ ปริมาณเข้าไปโทรไปบ่อยๆ แต่ถ้าเป็นขาใหญ่เนี่ย ยากนะครับ แทบจะมืดแปดด้านนะครับ ยากมาก แนะนำให้ใช้ LinkedIn นะครับ LinkedIn นี้เดี๋ยวเอาไว้ทำคลิปมาให้นะ ว่าจะตั้งแต่หน้าแรกเลยสมัครยังไงเล่นยังไงนะ เอาเป็นว่ามันคือแบบ Facebook ของคนทำงานออฟฟิศอะ ด้วยความว่ามัน search ได้นะครับ นึกถึง Google นะ ป้อนเข้าไปเช่น เราอยากเข้าบริษัท ซี พี ตำแหน่ง ไอ ที Manager อย่างเงี้ย คือพิมพ์ติดๆกันในช่อง search อะ มันจะมีรายชื่อขึ้นมาเลยครับ ว่ามีใครที่ชื่อแล้วมีตำแหน่งนั้นจริงๆนะ มันทำให้สามารถเป็นเพื่อนกันในโซเชียลได้นะครับ กุญแจสำคัญของการทำโคคอผ่าน LinkedIn ก็คือว่าโปรไฟล์ของหลายๆคนเนี่ย เขาจะมีเบอร์โทรใส่เข้าไปด้วย ถ้าเป็นเพื่อนกันมันจะเห็นนะ ผมให้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน หมายความว่าจะตำแหน่งอะไรก็ช่างนะ บริษัทอะไรก็ตามเนี่ย จะมีคนใส่เบอร์โทรตัวเอง ซึ่งมันก็ดีไง ตรงที่ว่าเบอร์มือถืออะโทรตรงได้ โคคอของจริงคือโทรมือถือครับ อันนี้บอกเลยว่าคุณจะกลายเป็นเซลล์ร้อยล้านที่โทรหา C level แบบไม่รู้จักมาก่อนได้เลยนะครับ ต่อมาครับ คือเทคนิคเรื่องการใจกล้านะครับ ความกล้าเนาะ อย่าไปกลัวการโดนปฏิเสธนะ วิธีที่จะพ้นความกลัวคือโดนปฏิเสธบ่อยๆจนหน้าชาครับ รับรองว่าคุณหายแน่ ท้อมันท้ออยู่แล้วครับ แต่พอมันผ่านไปถึงจุดนึงอะ รับรองว่าโอเคแน่นอนนะครับ ทำได้แน่นอนนะ กับเรื่องของสคริปต์นะครับ มาแล้วเราจะใช้สคริปต์ละนะครับ ผมให้สามท่อนสคริปต์นะ อันแรกนะครับ โทรไปเนี่ย ไอเรื่องสภาพภูมิอากาศ สภาพแวดล้อมอะไรก็อยู่แล้วนะครับ ต้องเป็นที่โล่ง แล้วก็เราสามารถใช้เสียงได้อย่างเต็มที่ ออกท่าออกทางแบบไม่อายใครนะครับ แนะนำก็คือห้องส่วนตัวหรือว่าที่ทำงานที่มันเป็นห้องประชุมไม่มีใครใช้อะนะ หรือว่าเป็นแบบบางบริษัทเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกตู้โทรศัพท์เลยอะให้เราแบบกด call แล้วก็แบบส่งเสียงได้เต็มที่เนี่ย อันนี้จะดีมากนะครับ พยายามหาที่ที่สงบเสียงดังฟังชัดไว้นะ แล้วก็เตรียมใจไว้ให้พร้อมนะครับ เวลาโทรผมแนะนำเป็นช่วงที่ลูกค้าไม่ติดประชุมแน่ๆนะครับ จะมีสองช่วงเวลาที่ไม่ควรโทรเลยคือ สิบโมงกับบ่ายสอง เพราะสองเวลาเนี้ยคนชอบโทรศัพท์ เอ่อ โดยที่ติดลูกค้าประชุมนะครับ คืออย่าลืมนะ ลูกค้าเขาก็มีประชุมภายในเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ สิบโมงไม่ก็บ่ายสองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะโทร เก้าโมงกว่าอย่างเงี้ย หรือว่า สิบเอ็ดโมงกว่าๆ หรือว่าสักบ่ายโมงกว่า สี่โมงห้าโมงเนี่ยโทรได้เลย รับรองว่าโอกาสรับสายมีเยอะนะครับ เข้าเรื่องเลยครับ ในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วสคริปต์ครับผมอย่างเดียวเลยครับ สคริปต์ที่ดีที่สุดเนี่ยจะต้องตกแต่งให้มันเข้ากับลูกค้าแต่ละเจ้า ง่ายๆก็คือดูก่อนบริษัทลูกค้าทำอะไร แล้วก็ดูว่ามัน map กับไอสิ่งที่เราทำมีประโยชน์แค่ไหนนะครับ อันนี้มันจะทำให้การโคคอมีประสิทธิภาพสูง อย่างเช่นเราขายอะไรดีล่ะ ระบบ ไอ ที ที่มันช่วยเรื่องการ สื่อสารในองค์กรที่เร็วขึ้นใช่ไหมเราโทรหาลูกค้าที่เป็นธุรกิจต้องเน้นการสื่อสารอย่างเงี้ย เช่นโทรหาพวก บริษัท ที่มีหลายสาขา หรือว่าแบบบริษัทที่จะต้องมีเรื่องงานวิดีโอ production อินเทอร์เน็ตสตรีมมิ่งแบบเนี้ย เวลาเราโทรไปอะครับ ตอนแนะนำตัวนะท่อนแรกเลยนะครับ ชื่อ ตำแหน่งบริษัทแล้วก็สิ่งที่บริษัทเก่งท่อนแรกนะครับ แนะนำแค่นี้ สวัสดีครับผมแพนครับ เป็นที่ปรึกษาด้านการขายและระบบ ไอ ที ของบริษัท เอ็กซ์ วาย แซด ซึ่งบริษัทผมมีความเชี่ยวชาญในการทำนวัตกรรมอินเทอร์เน็ต ที่เป็น หลายสาขาส่งข้อมูลได้อย่างไวมาก มีพอร์ตมากมายเห็นไหม ไอ้ที่ว่าบริษัทแล้วก็เติมด้วยบริษัททำอะไรความเก่งของบริษัทเนี่ยอาจจะเติมผลงานไปนิดหน่อย แนะนำว่าถ้าเกิดว่า ผลงานเราอ่ะ เป็นคู่แข่งกับลูกค้าพูดไปเลย เช่นเราโทรหาลูกค้าเป็นธุรกิจสตรีมมิ่งอาจจะเป็นบริษัทอะไรเดียบริษัทเกมแล้วกัน แล้วก็บอกว่าเนี่ยเรามีผลงานกับ ธุรกิจที่เป็นทีวีสตรีมมิ่ง มีช่องดิจิตอลเห็นไหมซึ่งตอนนี้เป็นลูกค้าอยู่ครับเนี่ย มันจะทำให้เกิดจุดร่วมจำไหมนะจุดร่วมก็คือแบบลูกค้าก็อยากฟังต่อไงว่าเฮ้ยจริงเหรอว่ามึงไปทำ ที่นี่มาเฮ้ยมึงเก่งเรื่องนี้เหรอว่ามึงโม้เรื่องนี้อ่ะใช่ไหมเนี่ยมันก็จะดึงความสนใจได้แล้วแล้วก็เราแนะนำตัวแนะนำบริษัท คือคือคนที่บริษัทดังอ่ะอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่า ลูกค้ารู้จักอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดบริษัทเรามันไม่ได้ดังอ่ะอันนี้ต้องใช้แบบผลงานมาโม้นะครับเสริมกับความเจ๋งที่สุดนะที่เรามั่นใจว่าเนี่ยเราเจ๋งสุดละ ท่อนสองครับเขาเรียกว่าประโยคที่จะได้รับ ความล้มเหลวของการโคคอเนี่ยคือเอาแต่พูดเรื่องตัวเองว่าโอ้โหผมทำเรื่องนี้เรื่องนี้ผมเก่งมากบริษัทผมใหญ่มากอยู่ในมหาชนโอ้ยแบบ มันเนี่ยเห็นไหมมันเป็นการพูดแต่ตัวเอง เราเลยเปลี่ยนจากการพูดแต่ตัวเองว่าคุณสมบัติเรามันเจ๋งยังไงเป็นประโยชน์ที่เขาได้นะครับอันนี้จะต้องแบบทำการบ้านมาสักนิดนึงเช่น เราบอกว่าเรือธงเราอะสินค้าเราคือทำให้เครือข่าย การส่งข้อมูลระหว่างสาขาดีขึ้นเร็วขึ้นใช่ไหมสะดวกขึ้นประหยัดขึ้น เนี่ยเราก็มาบอกประโยชน์ให้ที่เขาได้เต็มๆเลยก็คือ ก็สิ่งที่ผมทำนะครับประโยชน์ตรงนี้ก็คือจะช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็การจัดการที่ง่ายขึ้นมากครับทำให้ ธุรกิจของลูกค้าเนี่ยดำเนินได้อย่างราบราบรื่นจาก solution เราแค่นี้ คือเวลาจะบอกประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยพยายามใช้ภาษาคน ภาษาที่มันฟังแล้วเข้าใจง่ายอย่างเงี้ยเออดีขึ้นประหยัดขึ้นกำไรมากขึ้น สะดวกขึ้น จัดการง่ายขึ้น อะไรแบบเนี้ยไอ้อะไรที่มันง่ายมันดีมันอย่างเงี้ยมันคือคำที่ฟังแล้วเออเข้าใจไง เข้าใจแล้วก็เกิดอะไรขึ้นครับ ก็ อยากฟังต่อละ นะส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยพอถึงท่อนนี้เขาก็จะแบบเออครับครับแต่เขาจะยังไม่วางแน่นอนครับ นะท่อนที่สามนะขออย่างเดียวครับ call to action คือให้เขาตกลงอะไรบางอย่างก็คือทำนัดนะคือในความเป็น B2B อ่ะมันคงมาขายในโทรศัพท์อ่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ต้องนัดให้ได้นะ ก็คุณลูกค้าครับ ผมมี case study อย่างเงี้ยมีตัวอย่างแล้วก็มีสาธิตมี demo ให้ลองอยากจะเข้าไปนำเสนอลูกค้าเข้าไปแชร์นะครับ ใช้เวลาไม่นานเห็นไหม เข้าไปแชร์เข้าไปนำเสนอใช้เวลาไม่นาน เติมสักนิดนึงลูกค้าพอจะสะดวกเป็นให้เขาเลือกไปเลยครับ อาทิตย์หน้าสักวันพุธหรือวันศุกร์ประมาณสักสิบโมงหรือบ่ายสองไหมครับเนี้ยพยายามให้ตัวเลือกสักสองสองตัวเลือกพอละให้เขาเลือก มันจะถูกบังคับไงว่า จะตกลงไหมหรือว่าถ้าเขาติดจริงๆเนี่ย เขาจะหาวันใหม่มาให้ นะครับ ก็สรุปสามท่อนนะเอามาพูดเร็วๆเนาะ สวัสดีครับคุณสมพลครับ ผมแพนเป็นที่ปรึกษาด้านระบบ ไอ ที ของบริษัท เอ็กซ์ วาย แซด นะครับ ซึ่งบริษัทผมมีความเชี่ยวชาญเรื่องระบบเครือข่ายส่งระหว่างสาขาเนี่ย ตอนนี้เราก็มีพอร์ตลูกค้าที่ใกล้เคียงกับทางธุรกิจลูกค้าเลยก็เป็นกลุ่มเททีวีดิจิตอลครับผม เอ่อที่ผมโทรมาเนี่ยเพราะว่าผมมีประโยชน์ทางธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับการลดค่าใช้จ่าย แล้วก็การจัดการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ดีขึ้นครับผม โดยผมทำการบ้านมาส่วนหนึ่งเนี่ยเลยคิดว่าตรงกับทางธุรกิจลูกค้ามากเลย อ่ะก็รอหยุดฟังสักนิดนึง ลูกค้าจะแบบครับว่าไงอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าจะพิจารณาได้ไหมครับ เป็น week หน้าสักประมาณวันพุธหรือวันศุกร์ ประมาณ สิบโมงหรือบ่ายสองเนี่ย ผมอยากจะเข้าไปแชร์ครับผมเข้าใช้เวลาไม่นานเนี่ย ถ้าลูกค้ายังลังเลอึกอักนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ call to action เพิ่มเช่น ถ้าจะขอเป็นอีเมลไว้ก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวผมส่งเป็น credential เป็น company profile แล้วก็ แนบไปให้แล้วก็สล็อตครับ เผื่อว่าพิจารณา เนี่ย กำขี้ดีกว่ากำตดแล้ว เพราะว่าคุณพูดดีอ่ะ คุณก็จะได้อีเมลมาครับ ผมมั่นใจว่าแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้ชัวร์ๆนะ แล้วก็ผมพร้อมจดแล้วครับ ตอนนี้อยู่หน้าคอมพอดีนะ เติมเข้าไป ก็ปุ๊บส่งไปนะครับ ประเด็นก็คือเราคงไม่ได้ตั้งใจว่าเขาจะตอบเลยหรอก แต่ว่าการส่งอีเมลไปแล้วเนี่ย เพื่อเอาไว้ตามครับ อย่างผ่านไปวันสองวันเนี่ยเราก็โทรไปครับเอ่อคุณสมพลครับได้รับอีเมลหรือยังครับที่ผมส่ง credential คือลูกค้าก็จะแบบว่า อ๋อเนี่ยผมกำลังดูอยู่พอดีเลยเนี่ยผมกำลังเช็คก็คือแม่งยังไม่ได้ดู คุณจะได้แบบ ถ้างั้นเนี่ยผมขอแวะเข้าไปได้ไหมครับ อาทิตย์หน้ายังไงรบกวนพิจารณาด้วยนะครับ เห็นไหม มันเหมือนคุณแม่งแบบไปให้เขาแล้วอ่ะ มันจะเป็นจุดที่แล้วยิ่งคนไทยอ่ะมันจะเกิดความเกรงใจถูกปะคุณก็ตามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยรับรองว่าได้นัดชัวร์นะครับ ก็หวังว่าสคริปต์โคคอลนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณ มี เปอร์เซ็นต์นะครับในการทำนัด ซึ่งผมบอกเลยว่าโอกาสในการขายโดยเฉพาะธุรกิจเซลล์ที่แบบต้องหาใหม่ ทำนัดให้ได้ก่อน นัดเนี่ยโอกาสได้งานโอกาสได้ตังค์อ่ะสูงมากนะครับ เพราะว่าลูกค้าสนใจแล้วถ้าเขารับนัดนะครับ ยังไงฝากติดตามกูนี่แหละเซลล์ร้อยล้านนะครับ ทุกช่องทางครับ Facebook YouTube นะครับ TikTok LinkedIn นะครับผมแล้วก็เว็บไซต์ Sales หนึ่งร้อย Million นะครับ แล้วมาพบกับคลิปต่อไป สวัสดีครับ